สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะ วันนี้นะครับเราจะมา เล่นนะครับ Let's Play นะครับ Minecraft เวอร์ชัน 0.4.0 นะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ซีซั่น1นะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับลืมไปนะครับ ก็ต้องเสียใจนะครับกับเซิร์ฟนะครับ เพราะว่าเซิร์ฟหายนะครับ เดี๋ยวเราต้องได้เริ่มใหม่นะครับ ก็ต้องขออภัยอย่างแรงนะครับ สำหรับท่านผู้ชมนะครับ ส่วนใครที่อยากจะพูดอะไรก็ด้านล่างคลิปได้นะครับ โอเค เรามาเริ่มกันเลยนะครับ เสียใจจริงๆนะครับกับเซิร์ฟที่แล้วนะครับ อุตส่าห์ รุ่งอรุณ โอ้ เซิร์ฟนี้ก็ไม่เลวนะครับ โอเคเลย ไม่รู้ดิ จะโอเคไหมเนาะ ถ้าหากแหลกยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ขึ้นมา ตัดไม้ก่อนเลยนะครับ พอดีเครื่องไม่แรงนะครับ เครื่องโทรศัพท์ไม่แรงนะครับ ก็ต้อง ขออภัยจริงๆนะครับ ตัดไม้ เอ้ย ตกมาที่ โอเค ออกมา มืดจังเลยนะครับ ขอปรับแสงแป๊บนะครับ มา ตัดต่อนะครับ ส่วนใครนะครับที่อยากจะให้ทำซีรีส์อะไรนะครับ ก็บอกด้านล่างคลิปได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเกมเสียเงินนะครับ ที่อยู่ใน Play Store นะครับ ก็คอมเมนต์ได้เลยนะครับ จึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ต้องอันนี้ไปด้วยนะครับ ซีด ขุดซีดไปนะครับ จะได้ไปทำฟาร์มนะครับ สักหกต้นก็พอแล้ว 6 ชิ้น อาจจะแหลกๆหน่อยนะครับ ก็ไม่ว่ากันนะครับ ยังไงผมก็ต้องขอสร้างแถวๆนี้นะครับ เพื่อ เวลาสปาวใหม่มันจะได้ไม่ อะไรมากนะ เดี๋ยวแป๊บนึง โอเคครับต่อกันเลยนะครับ เมื่อกี้มี เรื่องนิดนึงนะครับ โอเคเราจะมา ทำ สร้างบ้านเก็บติดแถวๆนี้นะครับ ผมว่าเอาซีดไป8อันเลยดีกว่า ไปนะครับ ก่อนอื่นนะครับ สร้างกล่องคราฟนะครับ crafting table นะครับ แล้วก็ทำสติ๊ก ก็เข้าเมืองนะครับ ไม่ใช่เข้าเมือง ขุดทำทางไปนะครับ จึ๊บ จึ๊บ หรือว่าจะอยู่ที่นี่ก่อนนะครับ เราค่อยมาสร้างบ้านดีไหม ก็ว่าดีอยู่นะครับ เพราะว่าจะได้ไม่เปลือง ไม้นะครับ จึ๊บ โน่เจอฐานด้วยแฮะ โคตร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  ขุดให้เยอะที่สุดนะครับ อ๋อเตือนแบต ไม่เป็นไรครับ ไปต่อได้ ขุดถ่านดีอย่างหนึ่งนะครับ มันได้เลเวลด้วยนะครับ แล้วก็ได้ถ่านมาด้วย ซึ่งเป็นอะไรที่คุ้มค่านะครับ ก็ต้อง ปิดไว้ก่อนนะ กดต่อนะครับ กดไปเรื่อยๆ เดี๋ยวขุดหินไปด้วย ขุดถ่านไปด้วย เป็นที่อยู่ไปเลย ส่วนใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมนะครับ กดไลค์นะครับ แล้วก็นะครับ ติดตามด้วยนะครับ จะได้ถึง 50 Subscriber เร็วๆนะครับ จะได้เล่นเกมผีนะครับ เป็นอะไรที่น่ากลัวมากนะครับ ปึ๊บ จิ๊บ ปึ๊บ ขุดตรงนี้นะเป็นที่อยู่ เจอเหล็กบ้างเลย ถ้าเจอเหล็กก็ดีนะเซ่ คืนแรกนี่ไม่อะไรมากนะครับ อยู่ๆไปก่อนนะครับ เราจะออกมาตัด กล่องคราฟนะครับ แล้วก็เข้าไป ไว้ในบ้าน จะเรียกว่าบ้านล่ะ หรือว่าเรียกว่าอะไรดี เป็นถ้ำ นี่ แล้วก็ ทำไฟนะครับ คราฟสติ๊กแล้วแดมที่ขุด ดาบ ด้วย นี่ด้วยสโตนฮอลนะครับ เดี๋ยวปลูกที่ไหนดี ตรงแถวๆนี้แล้วกันนะ เฮ้ยแต่ผมใช้นี่โทรทำไมนะ อ้าวลืม เฮ้ย เราจะ ถอนตรงแถวๆนี้ออกนะ เผื่อเวลาจะมาเก็บเกี่ยวนะ จะได้ไม่ต้องมา เหยียบมันนะครับ เดี๋ยวตาย เฮ้ยตรงนี้ไม่ ตรงนี้ไม่ เอาตรงนี้ไม่ ตรงนี้ไม่ อ่ะ เฮ้ยอะ อันตราย เอาเป็นตรงนี้ก็แล้วกันนะ ดีดีดี ดีเลยนะอย่างเงี้ย นอ นี่แหละฟาร์ม เล็กๆนะครับ เดี๋ยวลองขึ้นไปข้างบนดูนะครับ เพื่อจะมีอะไร มีเห็ดด้วย ทำไมไม่เจอวิลเลเกอร์ปะ อย่าง อันนี้ที่แล้ว โอ้ตรงนั้นก็สวยดี ผมไม่ได้เปิด กราฟิกเมฆนะครับ เพราะกลัวแหลกนะครับ โอเค คืนนี้นะจะทำอะไรเรามาดูกันเลยนะครับ เริ่มจากนะครับขุดเหมืองนะครับ เราจะขุดเหมืองกัน อ้าว สวยแล้ว เราจะลงไปต่อกันนะครับ ลงไปเรื่อยๆนะครับ อยากเจอเหล็กจัง ถ้าเจอเหล็กนี่ดีนะครับ อ้าว เหล็กจ้า อยู่ไหน ขุด นะครับ โอเคครับ part นี้ก็คงจะแค่นี้นะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับใน part ที่2นะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ part ที่3สิ ไปละ